ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยเป็นกัน ในตอนที่กำลังอาบน้ำอยู่คนเดียวเงียบๆ จู่ๆ ความรู้สึกที่ว่า มีใครบางคนหรืออะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่หลังผ้าม่านในห้องน้ำ หรือความรู้สึกที่กำลังถูกจับจ้องในตอนที่กำลังอาบน้ำหรือสระผมอยู่ จะว่าไปแล้วในตอนที่คุณรู้สึกแบบนี้ คุณเคยมองขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า แล้วเคยไหมที่เวลาเงยหน้ามองขึ้นกลับเห็นบางอย่างที่หางตา ไม่ว่าจะเป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งของใบหน้า เสี้ยวหนึ่งของคิ้ว หรือเส้นผมของใครบางคน แต่ไม่ว่าจะเคยหรือไม่ก็ตาม อย่าทำแบบนั้นเลย อย่าพยายามที่จะมองขึ้นไปในช่วงเวลาที่คุณกำลังหวาดระแวงเลย เพราะว่ามันไม่ชอบให้คุณเห็นสักเท่าไหร่ มันชอบมากๆเวลาที่คุณกำลังสระผมอยู่โดยไม่ได้สนใจอะไร เพราะในตอนที่คุณสระผมอยู่นั้น มันก็เป็นเวลาที่ดวงตาของคุณจะปิดแนบแน่นสนิท เพราะคุณก็คงไม่อยากให้แชมพูมันไหลเข้าตาจนแสบใช่ไหมล่ะ หรือในเวลาที่ฟองสบู่เต็มใบหน้าไปหมด มันชอบมากๆในเวลาแบบเนี้ย หรือจะเวลาไหนก็ตามที่ดวงตาของคุณมันจะปิด มันชอบเวลาแบบนั้นมากๆเลย และถึงแม้ว่าคุณจะได้ยินเสียงข่วนเบาๆตรงม่าน หรือเสียงเล็บขูดบนกระเบื้องในห้องน้ำ หรือแม้แต่เสียงหยดน้ำ หรือน้ำลาย หรืออาจจะเป็นเลือด หรืออะไรก็ตาม คุณจะไม่มีทางลืมตา ในช่วงเวลาที่คุณล้างหน้าหรือสระผมแน่นอน เพราะว่ามันจะแสบใช่ไหมล่ะ ผมพูดถูกไหม ใช่ คุณจะไม่ลืมตาอย่างแน่นอน อย่าลืมตาเด็ดขาด ไม่ว่ายังไงคุณห้ามลืมตาเด็ดขาด จนกว่าคุณจะล้างหน้าหรือสระผมเสร็จ เพราะปกติแล้ว มันจะรอให้คุณล้างหน้าหรือสระผมให้เสร็จ แล้วมันก็จะหายไป แต่ถ้าหากว่าคุณลืมตาก่อน คุณก็จะเห็นมัน อย่าลืมตาเด็ดขาด เพราะว่าถ้าหากว่าคุณลืมตาไปเห็นมันแล้วก็ มันจะรู้ตัวทันที ว่าคุณเห็นมันแล้ว